ประสบการณ์มากมายเหรียญรุ่นแรกปี 2549 พระอาจารย์ชาตรีประภัสโลครับ สวัสดีครับอยู่กับผมโชคในช่องบันดาลโชคครับแน่นอนครับวันนี้นำสิ่งดีๆนะครับนำวัตถุมงคลนะครับมาให้ชมกันครับ สำหรับพระอาจารย์ชาตรีประภัสโลนะครับ ท่านเป็นพระกิจิที่กราบได้อย่างสนิทใจครับเป็นพระสายกรรมฐานที่สำเร็จวิชากรรมฐานจากหลวงปู่พรหมาวัดพระบาทตากผ้าที่ท่านเห็นในรูปนะครับและสำเร็จวิชาปัทวีธาตุหรือวิชาอธิษฐานจิตวัตถุมงคลต่างๆจากหลวงปู่คำพันธ์โคสะปัญโยที่ท่านเห็นอยู่นะครับ และยังไปเรียนวิชาทำขุนแผนผงพายกุมารจากหลวงพ่อสาครศิษย์เอกของหลวงปู่ทิม ที่เรารู้จักกันที่โด่งดังกันนั่นเองนะครับ นะครับสำหรับวันนี้ผมนำวัตถุมงคลรุ่นแรกของพระอาจารย์ชาตรีมาให้ชมกันครับเดี๋ยวเราไปชมเหรียญจริงกันเลยครับ
นะครับสวัสดีนะครับ อยู่กับผมครับโชคครับในช่องบันดาลโชคนะครับ นะวันนี้นะครับพามาดู วัตถุมงคลนะครับนะปีลึกๆกันหน่อยครับ เป็นวัตถุมงคลของพระอาจารย์ชาตรีนะครับประภัสโล แห่งวัดป่าโสพลธรรมารามนะครับอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนคร นะครับเหรียญที่ผมถืออยู่นี้นะครับเป็นวัตถุมงคลหรือเป็นพระเครื่องรุ่นแรกนะครับรุ่นแรกนะครับแต่ไม่ใช่รุ่นหนึ่งนะ พระอาจารย์ชาตรีเนี่ยท่านจะมีวัตถุมงคลรุ่นหนึ่งนะครับผมนะฮะรุ่นหนึ่งก็เป็นลักษณะ ของพระศิวลีนะครับเป็นเหรียญกลมพระศิวลีนะครับเป็นเหรียญวงลีพระศิวลีแล้วก็เป็น สมเด็จทรมานตนนั่นคือวัตถุมงคลรุ่นหนึ่งนะครับที่ผมถืออยู่นี้คือรุ่นแรกนะครับอย่างงนะมีรุ่นหนึ่งแล้วก็มารุ่นแรกนะฮะ นะครับผมอันนี้จะออกที่หลังอันนั้นนะฮะอันนี้จะเป็นถ้าตีนับตามปีเนี่ยอันนี้เป็นรุ่น2นะแต่ว่านะ ก็เล่นหากันมาก็จะเรียกว่าเหรียญรุ่นแรกกันนะครับ สำหรับที่ผมถืออยู่นี้เป็นเนื้อทองฝาบาทนะครับหรือทองเหลืองนะครับจริงๆแล้วจะสวยใสวิ้งเลยนะครับแต่ว่าด้วยอายุงานอายุของวัตถุมงคลนะครับก็ปีเก่านะครับปีพุทธศักราชที่จัดสร้างนะเดี๋ยวดูครับ นี่ครับเห็นไหมฮะ2549นะ2549ก็กี่ปีแล้วครับ10กว่าปีแล้วนะฮะ ก็ต้องใช้คำว่าพระปีลึกของพระอาจารย์แล้วกันนะครับ สำหรับเนื้อทองเหลืองที่ผมถืออยู่นี้นะครับต้องบอกว่าราคาเล่นหาก็ขยับแล้วนะครับก็หลักพันนะครับหลักพันยังไม่ถึงหลักหมื่นนะ หลักพัน นะครับ สำหรับรุ่นนี้ก็จะมีเนื้อทองเหลืองนะครับเนื้อทองแดงนะครับเนื้อนวโลหะนะครับผมแล้วก็รู้สึกว่ามีเนื้อเงินเนื้อทองคำด้วยแล้วก็มี 3K นะครับ3กษัตริย์นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูรายละเอียดของเหรียญกันครับ นี่ผิวเดิมๆเลยนะฮะผิวเดิมๆเลยครับ เดี๋ยวดูครับผมให้ดูรายละเอียด ดูครับ ดูบริเวณห่วงนะครับเป็นการเจาะรูนะครับแบบนี้ฮะดูฮะ เห็นไหมฮะ นี่นะครับ นี่ฮะ ก็ต้องบอกว่าคลาสสิกนะครับสำหรับ ลักษณะของเหรียญนะครับเป็นลักษณะเหรียญวงรีนะครับแบบนี้นะครับ ขนาดเหรียญกำลังดีครับขนาดเหรียญมาตรฐาน นะครับไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับขนาดเหรียญวงรีมาตรฐานเหรียญรูปไข่มาตรฐาน ลักษณะก็มีองค์พระอาจารย์ชาตรีเนี่ยครึ่งองค์นะครับอยู่บริเวณกลางเหรียญแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีชื่อด้านล่างนะครับนี่ด้านล่างครับ เขียนว่าพระอาจารย์ชาตรีประภัสโลนะครับ ส่วนบริเวณด้านหลังนะครับด้านบนนะครับจะมีคำว่าวัดป่าโสพล นะครับเหมือนจะสะกดผิดนะครับเดี๋ยวดูซูมดูนะครับนี่ครับ นี่ นะครับจริงๆแล้วชื่อวัดนะครับจะเป็นโสพลธรรมรามนะครับแต่ที่ อยู่ในนี้จะเป็นวัดป่าโสพจน์นะครับธรรมารามนะครับ ซึ่งที่ถูกต้องที่ผมดูข้อมูลแล้วก็ดูป้ายวัดมานะครับ ที่ถูกต้องจะเป็นวัดป่าโสพลธรรมรามแล้วก็มอม้าเนี่ยจะมี1ตัวนะครับที่ถูกต้องนะครับ อันนี้ก็เป็นการทำเหรียญรุ่นแรกนะครับอาจจะสะกดผิดสะกดถูกนะไม่ว่ากันละกันนะครับเป็นพระเก่าเนาะ เดี๋ยวผมจะขึ้นนะครับป้ายวัดให้ดูแล้วกันนะครับตรงนี้ครับ หลังเหรียญต่อครับตรงนี้นะครับที่ท่านเห็นอยู่นะครับยันบริเวณตรงนี้เขาเรียกว่ายันณปัตตลอดนะเป็นยันที่พระอาจารย์ชาตรีเนี่ยท่านมักจารให้ลูกศิษย์ลูกหานะครับเวลามากราบมาไหว้เห็นไหมครับเหรียญนี้ด้านหน้าจะมียันตรงนี้ครับนี่ครับเป็นรอยจานนะครับนี่ท่านจารให้ก็เป็นยันณปัตตลอดเช่นกันนะครับก็คือยันแบบนี้แหละนะครับแต่เป็นลักษณะของการจานสดนะตรงนี้นะฮะด้านหน้า นะ ตรงกลางเหรียญก็จะมีหน้าเกี้ยวนะครับหน้าเกี้ยวที่มาที่ไปก็คือว่าเป็นการบูชาครูนะครับบูชาครูหลวงปู่คำพันธ์โคสะปัญโย นะครับหลวงปู่คำพันธ์ก็เป็นอีกหนึ่งพระอาจารย์ใหญ่ของท่านนะครับท่านได้ร่ำเรียนวิชาปฐวีธาตุรวมถึงวิชา อธิษฐานจิตเสกวัตถุมงคลอื่นๆเนี่ยมาจากหลวงปู่คำพันธ์นะครับก็เลย นับถือเคารพกราบไหว้เป็นพระอาจารย์ใหญ่อีกท่านแล้วก็เอาหน้าเกี้ยวเนี่ยมาอยู่หลังเหรียญนั่นเองเป็นการบูชาครูนะครับ ถัดลงมาเป็นพ.ศ. 2549 ครับและด้านล่างสุดนะครับจะมีคำว่ารุ่นแรกศิษย์สกลนครสร้างถวายนั่นเองนะครับ รายละเอียดเหรียญก็จะประมาณนี้นะแต่นี้มีไฮไลท์นิดหนึ่งนะครับสำหรับเหรียญรุ่นหนึ่งนะครับ ลงกล้องกันก่อนแล้วกันดูความสวยงามกันก่อนครับ ครับแป๊บหนึ่งนะ โอ้ นะครับแป๊บหนึ่ง กล้องมันมัวนะฮะ ครับ ต้องซูมออกอีกหน่อยนึง นะครับ ดูรายละเอียดนะครับของตัว พื้นผิวครับจะเป็นลักษณะของ ผิวไม่เรียบซะทีเดียวนะครับจะมีผดๆขึ้นมาอย่างนี้เห็นไหมฮะอันนี้เป็นโค้ดนะครับลักษณะเป็นรูปดอกบัวนะครับโค้ด เห็นไหมครับเป็นรูปดอกบัว พื้นผิวเหรียญเนี่ยจะเป็นลักษณะของเหมือนเม็ดเม็ดผดนะครับขึ้นมาอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับเป็นเม็ดเม็ดเม็ดนะครับเห็นไหม นี่ครับเป็นเม็ดขึ้นมานะไม่ถึงกับเรียบไปเลยซะทีเดียวนะครับ บริเวณใบหน้าของพระอาจารย์ท่านก็จะเป็นลักษณะของหน้า หันไปทางซ้ายมือของเราเล็กน้อยนะครับเอียงคอเล็กน้อยอย่างนี้นะครับ ดวงตานะครับ ถัดลงมาครับก็เป็น ลำตัวนะครับของพระอาจารย์ ครึ่งองค์แบบนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นเหรียญที่ได้ความคลาสสิกนะครับได้ความคลาสสิกนะครับต้องบอกงี้ครับประสบการณ์มากมายนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ทีนี้ไฮไลท์ที่ผมพูดไปนะครับ ท่านผู้ชมดูตรงนี้ครับขอบเหรียญครับ เห็นไหมครับ นี่ ขอบเหรียญเห็นไหมครับนี่ขอบครับนี่ขอบที่อยู่ขอบวงในเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดู ดูเห็นไหมครับ ขอบเนี่ยนี่ตรงนี้ครับเห็นไหมมันจะมีคล้ายๆกับรอยขาดเห็นไหมครับเนี่ยมันไม่ต่อกันใช่ไหมครับ นั่นก็คือบล็อกนะครับของรุ่นนี้นั่นเองนะครับรุ่นนี้จะมีหลายบล็อกนะครับนะฮะอาจจะมี2บล็อกนะครับประมาณนี้ นะครับจะมีบล็อกขอบเต็มและบล็อกขอบไม่เต็ม สำหรับที่ผมถืออยู่นี้เป็นบล็อกขอบไม่เต็มเห็นไหมครับเห็นไหมครับนี่เห็นไหมครับบล็อกมันจะคล้ายๆกับขาดตอนอย่างนี้เห็นไหมครับเห็นไหมฮะขาดตอนเห็นไหมครับไม่สมบูรณ์เห็นไหมครับ แบบนี้เรียกว่าบล็อกขอบไม่เต็มนะครับแล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งเรียกว่าบล็อกขอบเต็มหรือบล็อกสมบูรณ์นะครับอันนั้นจะราคาสูงกว่านั่นเองนะ ก็อันนี้คือ เขาเรียกว่าอะไร trick ในการเล่นหาของเหรียญรุ่นแรกของพระอาจารย์ชาตรีนะครับก็เล่นกันที่บล็อกขอบเต็มขอบไม่เต็มด้วยนะครับนะนอกจากจะมีประเภทเนื้อแล้วยังต้องไปดูบล็อกนะครับว่าเป็นบล็อกแบบไหนนะครับราคาก็แตกต่างกันไปนั่นเองเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูท้ายคลิปครับว่าขอบเต็มกับขอบไม่เต็มต่างกันยังไงอะนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับเอามาโชว์ให้ดูนะครับองค์นี้ไม่มีจำหน่ายนะครับผม
แล้วนี่นะครับก็คือบล็อกที่ผมพูดไปนะครับ ก็คือขอบเต็มแล้วก็ขอบเกินนะครับนะในคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้นะครับอาจจะมีคำว่าบล็อกขอบเต็มขอบไม่เต็มอันนั้นขออนุญาตแก้ไขนะครับจริงๆแล้วนะครับลูกศิษย์ลูกหาเขาจะเล่นกันนะครับเขาจะเรียกคำว่าขอบเต็มนะครับและขอบเกินนะครับสำหรับขอบเต็มทางด้านซ้ายมือสังเกตไหมครับขอบจะสมบูรณ์นั่นเองทางด้านขวามือจะเหมือนมีขอบเกินๆขาดๆเกินๆเนี่ยนะครับก็เรียกว่าขอบเกินนั่นเอง นะครับโชคบันดาลโชคสวัสดีครับ